ใส่เกือบโบก
ป๊าด
ปาดเป็นยูทูบเบอร์ครั้งแน่เราวันนี้นะมีอันนี้น้ำพอง
สุด สุดเก็บเห็ดน่ะ
บอกยูทูบเบอร์ใส่ดีๆไงเนี่ยผู้เบิ่งเวียนหัวเลย
สุดเก็บเพชรเลยเนี่ย
อย่างอะลุง ลุง
เอา สุด
เอาให้ปุ้ย
เอาเอาคักๆกัน เอาคักๆกัน สุดเก็บเห็ด สุดเก็บ เก็บเห็ดไทบ้านถ่อน
เว้ยเจอน้ำบักกันนั่นตายแล้วบอกว่าจะใส่ส่งยางอันนั้นไปน่ะ
เอา มันก็ต้อง
เบิ่งว่ามันมาแก้ผ้าใส่เครื่องอยู่กลางถนนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อน้องข้อย
เบิร์ดนี่นะมีผู้ฟูอยู่ผู้เดียว
เด็ เอ้ยแล้วบนเนี่ย
ผู้ฟูอยู่ผู้เดียว
พู้น เอา
ไว้กับนาความน้ำหันละกูสิ ไปไปไปเห็ดออกมาแล้ว
ได้ดอกหมดแล้ว
แล้วไปทางคุณสาเฟิร์นผ่านยัง
เป็นจั่งซี้หมดน่ะ
ฉีดยุงหรือบ่วิ่งยุงอยู่บ่
หมีสีเพิ่นน้ำนะ
มีอัน อัน แนวฉีดอ้ายเอามาอยู่ เอาเอา
หมุนเอา
หมุนหมุนหมุน
ฉีด ฉีด มันบ่ทันออกมาดอก จักหน่อยมันออกมา
ไป ไปทางนี้
เอา
นี่ก็หลานสาวข้อยเบิ่งดูล่ะ
เปิด ร้านร้าน
หมวกสีขาวน่ะพอดีล่ะยุงตอม
อีลีน่ะ
ว่าเป็นหยังยุงบ่ยานสีขาวมันยาน
เออ
ยุงมันย้านสีดำ
ไอ้มันมันมักสีดำลุง
อันตอนไหนว่าแล้วนะ
เออเฟิร์ส แบนเพชรแม่อยู่ไส ลูกเอาไปเฮ้ลูกเอาทิ้งได้ไส
ลูกเอาไว้อยู่ในห้อง
เออก็ว่าซั่นแน่แม่ว่าเอาแม่นมันลืมของกูทิ้งแล้วบอก
เอามันใส่แหวนเพชรมาเก็บเห็ดพู้นซั้นบ่
เอาได้แหวนเพชรเฮียเนาะ
โหดแท้
ทำแล้วอยู่แซงเครื่องอ่ะ
ว้าดเบิ่งดูล่ะมีหอดเอี่ยมบัดนี้
ก็บอก
พี่
มองอันนี้สีใส่โฟน
ป๊าดนก เปิด
เอายายมาเก็บเห็ดนำ
บัดนี้คันได้สีสอยเฮียแม่นไทเพิ่นได้สีสอยเฮียบัดแล้ว
เออคักเนี่ย
ไปซอยไงน่ะ
เดี๋ยวว่าสิใส่มีสองคนสิใส่ดีกันเทีย
ลุง อันไอ้คือคอเหลื่อมแถดอนไปเก็บเห็ดยังไง
เดี๋ยว
สุอย่าพากูหมกป่า หมกป่ากูเด้อ
นกเขามึงบังดีๆได้ไงเขาเจ้าทราบว่าเขาเจ้าได้อันสอยทองได้
ที่ไปแต่ละวันอะ
เอาไปทางลัดตัวคนน่ะ
สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้
น้องมีน้อยทุกเห็นนะดอน
ป๊าด เบิ่งน้องสาวข้อยมันบ่เคยมาเก็บเห็ด เบิ่งดูล่ะมันเอาอิหยังมาแหน่ เครื่องเก็บเห็ดมันน่ะ
สิออกมาได้ประทัน
สองปี
เขา <laughs> สองเป้พู้นน่ะ คือสิได้คักแน่
เห็ดพันเห็ด เสาไทยสักคนแน่ เสาไทยสักคน
<laughs> สองกะต่าพู้นน่ะ
คือว่าไอ้มีหอเขา มามา
เฮ้ย
จะมาเห็นเห็นจากอันนั้นนะเนี่ยมาเนี่ย
หมดแล้วล่ะ
ปาด
กาว่าสิได้ กาก็เอาเห็ดทับแม่ได้หูคนเห็นแล้วเว้ย
โอ้ยแม่งเขามันแล้วเนาะ
เอาไทยผู้สาวอยู่ผู้ไทยก็ได้
เอา ถ่ายจนไปฮอดหม้องเห็ดพู้นละเว้ย
พวกไก่ก็ ตัว ขุดความเนาะฟังขุดบอยฟังนี่เมื่อก็ไปพูด คุณมันเกิดว่ะ มันจะไม่เคยไป
ไปสองโคกเด้อมื้อนี้
ไปหอดดีแน่แล้ว มันเต็มมันไงมันก็คืน
แตกต่างกัน
บอบัวเสียงดังไม่ออกมาเป็นจังย่านกัน อย่างคือขาวโลกเลยอยู่น่ะ
นั่น พ้อไวแท้
มาแม่นยันอยากได้เห็ดคอนพุ่นเด้อ เป็นนักล้มนางฝ่าพุ่นเด้อ
นี่เห็นนะนั่ง
นั่งลงกายยามแล้ว เห็ดปวกหั้นนะ
น้อย
ตอนนี้มันมีเห็ดปวกกับเห็ดอันน่ะ
ลุงจันไปเห็นเห็ดอันนึงจันว่ามันปวกคักๆหมดแล้วนะแต่ว่าจันไม่แน่ใจปวกอันรุ่นปวกน้อยที่แม่ว่าปวกน้อยน่ะ
เออ
นี่มีปวกน้อยเอากับปวกน้อยแม่แล้วว่าปวกน้อยมันแสบกว่า
เฟิร์ส ทิ่มเฮียงแล้วลูก
อ๋อ Here. Thank you.
เขาได้แล้วบอกหันมอแมนมองไว้บ้า
ถ่ายเขาเถียงกัน
ย่างอีกสิบกิโลแมว
นั่นนั่น เสียงดังแล้วคนมาเพิ่นสิตื่นเบิดเห็นบ่หั่นน่ะ หมาเพิ่นสิตื่นน่ะ
กูอยากอายย่างนำสูนี่ บ่รู้พุงดัง
ลุงเขาไม่ได้มาออกกำลังกายมึงเจ้าของเนี่ยยังไงย่างกูจะยกเดียวว่าหัวเข็มขัดเนี่ย แล้วจะว่า เว้ยเอาอีกว่ามันสิไปอ่ะหนูไม่เข็ด
เอาอันเค็มเอ็กซ์ตร้ามันปีน
สะเบิงสะเบิงสิถือให้เอาเบิ่งเบิ่งอันผู้อันดอน
เอ๊ะ
เอา
ไปแล้ว
ผู้เขาป้าเก็บเห็ดนะว่ะ
ยายอ่อนมาด้วยนะครับ วันนี้
พุ่นน่ะ
คุณน่ะ
ท่านได้เฮียเอามาขึ้นกูนะ
คันใดเฮียคันเฮียเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เฮียตายเลย
เส้นนั่นน่ะหลายหมื่นจักหมื่นละเส้นนั่นน่ะ
มันก็สิมองยังไงล่ะห้าบาทเนี่ย
ห้าบาทน่ะเส้นนั่นน่ะทั้งจีทั้งอันพระน่ะ
โอ้ยอย่าบอกไปเมิดสู้แนวอะไรจะได้เขาอีกมาหา
เขาหาบาทบาทละพัน พันเหรียญเดี๋ยวนี้
พันหยังล่ะ
พันเอ็ดร้อยเหรียญน่ะ
เอาพันเหรียญตัวบาทละพันเหรียญได้เดี๋ยวนี้
บายพันปลายเด้อ
ก็พัน พันป่าเหรียญ
เอาเขากำ
ว้าย
โอ้ยเห็นตัวอันว่าไอ้สิห่อเข่ามาน่ะ
พวกนี้หิวเข่าซั่นแล้วน่ะ
ห่อเขามา เอา เขากำเขาเพิ่นหนึ่งให้
เอ๊ะตรงอย่างนั้น
โอ้โอ้บ่อะไรปะนั่น
เอ้ยใช่ให้ ไอ้มัน หลายคลิปแล้ว
จะบ่เปลืองค่าดอกเดียวเท่านี้
มาแล้วพุ่นน่ะ โอ้หมานหมานกว่าหมู่
เออเห็นดอกเดียวงามกำลังงาม
ดอกบักใหญ่ป๊า ด งามคักงามแน่กำลังพอดีเลย
เนาะ
โอ้สดาเจ้าอยู่ปะเนี่ย
งามหลาย
กำลังพอดีเลย
ไปไปเบิ่งน้ำเขาคุณปะเนี่ย เอาไปสุ่มเพื่ออายน่ะ
ไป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  เบิ่งแล้วล่ะเอ่อดอน
บักงาม
งามพอดี พอดี พอดีจุ่มจุ่ม
ดอกงาม
พอดีเก็บเขาเก็บอยู่อันสวิตเซอร์แลนด์กับอันน่ะ แคนาดาก็จั่งซี้แหละ
มันงามเออคันมันสิเป็นเอาอยู่
เออมันเป็นตาเก็บอยู่
ไป
มันนั่นเฮามาพ้อตอนมันนั่นนั่นแล้วหั่นเด้
อย่าไม่เห็นอันนั้นรู้อยู่บ่รู้ว่าแม่น
เอาอันนี้เจ้าคือบ่เอา
ก็เห็นนั่นเด้
เห็ดผึ้งนี่ไง
ไม่เห็น เห็นแต่รุ่นนั่นบอกกูอยากเห็น อันนี้อะไรก็เอาดูมันแซ่บ
โอ้ยังไม่ยังอ่อนๆอยู่
นี่ไอ้เห็น
เอาเอา
มึงบ่เห็นอีดอน
เออเห็นแต่รุ่นนั่นล่ะ
ว้ายอ่อนๆอยู่อีหลี
เห็นแต่รุ่นนั่นล่ะครับรุ่นนั่นบ่เห็นมันก็เน่าแล้ว
เห็นบ่นี่แยงใส่นี่ป๊าดโถเห็นบ่นี่
นี่ย่างขามย้วยๆน้องกับตาบ่พบน้อง
บ่แม่นเห็ดกินอันนั้นน่ะ
เอาว่าแม่งเลยละปวกน่ะมึงเป็นบ้าบ่บ่กินก็อย่าเอาคนตัวกูเอาก็ได้
ปวกซั่นบ่
เพิงคักๆนี่
เพิ่ง
อ๋อดอกนั้นของป้ามันงาม
อ่อนๆ
โอ้ย เอาลูกถือก่อน
คือกันเอา
ตาบ่เห็นมึงจะแยงไปอีหยังก็บ่จัก
เอา
บอกให้ย่าง
ละโงก
มึงรู้ล่ะงามงามก็ดอก
เห็ดละโงก
สิไปแกล้งล้อมึงอยู่ซุ้มแต่เจาะจีๆมันเนี่ย
อย่ามาคักๆเลยจับในจักบาท จับใส่กล้อง กับ ก็เรียกเห็ด เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน ภาษาอังกฤษมันมีอยู่ข้อยก็ลืมแล้วข้อยเบิ่งอยู่ใน <laughs> YouTube เบิ่งนำอาดัมนะ แอดัมมันบอกแล้วเห็ดใดอันใดนะมันเพราะว่ามันจบอันนั้น มันเรียนเรื่อง เห็ดป่า ไม่เก็ตกับ น้องสาวทั้งสอง ผู้เกือบลากับผู้ลากับหลานสาวซั่นตั่วมื้อนี้นะ ได้ดอกเดียวข้อย นอกนั้นปล่อย เนาะ
เห็นดอกเดียวนี่ละดอกใหญ่ที่สุด
อืม มันใหญ่กว่านี้ได้ตัวอ้ายเก็บน่ะ
ไม่อยากเอาใส่นี่ยันมันเพ
ก็อย่าพนั่นตัว
ใส่เปนี่แสงได้ของหลัง
อย่าพาย พายอันเป้บ่ทันได้มีหั่นตัวเนาะอุ้ยก็ได้ตอนจุ่มๆเนาะจุ่มๆหน่อยนึง แต่มันสิคักตัว อันนี้ยังบานแน่แล้วแต่มันยังอ่อนอยู่
เขาไปทางไหนแล้วบัดนี้น่ะ
พุ่นยังเขาย่างลบไปทางพุ่นเขาก็ไปต่อทางหน้า นี่อะไร
ทางไหนดอน
ยามจะได้มันก็กลับมาดอกไปเบิ่งทางพูนสุด โอ้ซุมนี่นะ อิหยังนะโอ้ยเห็ดน่าแลล่ะล่ะเอ้าเข้านี่เข้าน้ำเนี่ยนี่ดอกนึง
อันนี้คือหยังอะ
อันนี้บ่เอา อันนี้เหรอ ก็เห็ดผึ้งไง
ปะ
อืม
บ่รู้อ่ะ
ไอ้ยัง เอากระเจี๊ยบอยู่นี่เลย เอาไปก่อนจันดอนจันดอนบอกให้ไปเก็บเห็ด มาพี่เขา เออมันว่า เก็บมาเก็บทางพี่ว่าซั่น หากว่าไก่มาแล้วเนาะโอ้ย เอามันวางเลยกูมาฮอดพี่ก่อนหมู่น่ะ
เห็นมากคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
อุ้ยเห็ดเห็ดเอียงล่ะนาแลนาดำแม่นบ่
นานาดำยังไงเห็ดเพิงน่ะคุณน่ะ
เห็ดผึ้งเหรอ
คุณน่ะ
ตาย ดอกเดียวนี่
โอ้ยหนึ่งสองสามสี่
โอ้ยทำเป็นตื่นเต้วไปได้
เอาอีนั่นไม่เคยเห็นดอกไงหันเห็นไหมเก็บ้
โอ สองดอก
งามหลายงามหลาย
กูอุตส่าห์บ่เก็บเด้อเนี่ยกูศูนย์แล้ว
แขนโตโก้
เก็บดอกนี้ลูกน่ะ
เฟิร์สไปเฟิร์ส อย่าให้เขาให้ไร โอ้ยมันเผาบ่ลุง
บ่ ได้เฮือน อืม อู้ตีนมันน่ะเดี๋ยวเอาตีนมันขึ้นมาใส่กล้องมันกันนะ
แก้วกินนะคะ ไม่ยังลูก
ถึกน้ำ
ลูกกูถึกน้ำ
อุ้ยตาย น้ำเกาะหำข่อยพี่ใหญ่
ถามก็ทำเพื่อนผู้นี้ก็ได้ด้าน
ตาย
ได้แล้วบ่
แล้วอีป้ากับอีลุงไปสองดอกนั่นหนุนใช่ไหม
ไหนไหน โอ้ยดอกบานเพอเวอร์
เออขั้นบานเพื่อว่ายังเห็นเหรอมึงเจ้า
มาลุงมาเขาน่ะเถียเห็นแล้ว
โอ้ยอู้ดอกนี้งาม
อุ้ยมันมีทากมันมากไปทีเดียวนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับลงเอามือลงลุ่มๆละลงลุ่มๆเอาขา
งามไหนดอกไม้ไปลูกงามไหน จับไปด้านขาหลังด้านหลัง ด้านหลังเออให้ลุงเห็นโอ้บอก
อุ้ยทาก
โอเค
เออจับด้านหลังอย่างนั้นงัดขึ้นเลย
เอาเลยเอาเลย
มันมีทากลุงลูกยาน
อะไรน่ะ เป็นยัง
ตัวทาก
เดี๋ยวมันหัก
โอ้ยทาเป็นไงล่ะลูก
โอ้ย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 
งั้น
เอาเอาค่อยค่อยค่อย
ไปใกล้ๆ
หักโกโลดหักลงทางคางหักเอียงซ้ายเอียงขวาไปเลย
โอ้ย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 
เอ
เออ
อจับขึ้นมา
ว้าสวย
อันนี้เขาไปเอาหันสองอันหัน
ไหนไหนป้าดูดิ
โชว์ด้วยสิโอ
ไหนน้องป้าดู
้ยจุ่มๆ
โชว์ป้าด้วย
ดูดิ
ต้องตัดตูดมันออกบ่
ตัดตีนไม่ออก
เอาตัดแต่ขี้ดินออกเลย
หันเขาหันน่ะ
ตัดแต่ขี้ดินนิดนิด
น้ำไหลน้ำไหลดอกนี่ป้าเลยน้ำเจ็บป้าได้ดอกนั่นน่ะ
เอาลุงก็สิบ่ได้จักดอกสมสูงให้กูแต่เก็บเห็ดไก่นี่บ่
เอาเจ้าก็ได้
เห็ดไก่ก็งามกว่าหมูแล้ว
ไก่ปลาไก่ไก่งาม
บ่เห็ดอันนี้ข่อยสิไปปิ้งแก้วหั่นดิ
ที่ให้อยู่ดอกดอกสองดอกอยู่สังนี่
เห็ดไก่ป่ามันก็ปิ้งคือกันแต่ว่าปิ้งมันแจ่วบ่เป็นบ่รู้จักบ่ทันได้แจ่วจักเทื่อบ่รู้จักมีแต่ผัด
เขาบ่เออเบิ่งแล้วเขาก็บ่เอา
เห็ดไก่ป่าน่ะผัดใส่น้ำมันหอย
ไปแม่
อร่อยมากเด้อผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยมากเด้อ
อืม
อันเอ่อเจ้าหมีเพิ่นแกงเผ็ด
อันปะลุงย่างเลี้ยวใส่ไปหันนู้นน่ะใช้น้ำใส่
เขาไปลองแกงเผ็ดเบิ่งเด้อ
แล้วแล้วน้ำแดงเนี่ยเอาอยู่น้ำแดงเนี่ย
น่ะ
เอา
แดงขันแขนเอาขันบ่แขนบ่เอา
เอาไปก็สิมุนก็เก่าหมดแล้ว
นี่ดอกน้อยๆเอานั่นน่ะเห็ดผึ้ง
โอ้อันนี้มันออกตะพุ่นบ่เห็นพวกนาแลนาอ่อนน่ะมันก็บ่ออกอยู่นี่จังเม็ดเลยวะ
ธรรมดาป่ามันตัวนี้เนาะ
อืมมันออกแต่อยู่แก่นั่นแหม่
ทักทายจั่งใดบุล่ะเขาสิว่าวินหัวนี่เนาะข้อยก็ได้
จากวินหัวหั่นแล้ว
อันนั้นต่อเอา
ฮะ ยังบ่ทันได้ไป
ตัดต่อลุงก็บ่เก่งปานใดลุงตัดแหน่แล้วก็ตัดแล้วมันเอาเอายังเอาเอายังแบบที่ว่าเอาสไลด์เข้ากันบ่ได้มันก็เป็นปุด
ย่างเรียบไปนี่ ย่างเรียบไปขนาดเรียบไป
ๆก็มีวิธีอยู่แต่ว่าหากลุงมันต้องใช้เวลา
เรียบซ้ายไป
ลูกกระเฮ็ดวิดีโอบ่คนแม่น
ลุงเฮ็ดแต่กี้ลุงเฮ็ดนั่นแหละซีดีน่ะซีดีลุงเฮ็ดเองหมดนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันซอฟต์แวร์มันหายไปซอกซอฟต์แวร์ใหม่
น้องเฟิร์สมาเก็บเห็ดเพิ่มนี่
มันน่ะ มันน่ะเฮ็ดเฮ็ดยาก
มองไปเห็นไหมน่ะดอกนู้นเห็นไหม
แต่ลุงเห็นแล้วลุงบ่ปากซื่อ
ให้ลุงนะว่าเห็นโอ้ยเงากุศยอดลุงเห็นแล้วลุงก็ปากก็คือกันนะอันทั้งน้องดอกร้านไปเก็บเนี่ยทั้งแท้เจ้าของก็เห็นน่ะ
สองดอกเรียงกันเลยโอ้ยคัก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 เดี๋ยวให้ลุงไปทางนั้นกันนะ
จะนายจะเอาแข็งจะนายอีบุบบ้ามันสิขึ้นมามันสิบ่ไปหา
โอ้สวยนะเห็นบ่เนี่ยแนมมันกล้องดูว่ามันเป็นแฝดเห็นบ่
เห็น
ถึกถึกบ่
ขยับไปทางนี้หน่อยนึง
อย่างเงี้ย
โอ้ไม่บังไม่บังไม่อันนี้บัง
เดี๋ยวเอาขึ้นทางนี้
ค่อยต้องขยับเข้ามาอีกไกลนิดนึง
ขึ้นมาน้ำกันเธอสนมาทางไหน
ไม่บัง
ย่างไปน้ำกันเป็นทีม
เงยเงื้องขึ้นอีก โอเค
ท่านกูไปนะกูเห็นเห็นนะทางนั้นเด้อ
แฝดมา
แมน
อุ้ยจับค่อยๆเอาขึ้นมาอุ้ยสวยนะเป็นลูกแฝดเห็ดแฝดเอาขึ้นไป
ปัดปัดน้อง
เอาแต่ขี้มันออกขี้ดินเออลงมาตำอีกก็ได้นั่นละนั่นละ right there ผึ้งครับเห็ดผึ้งหวานผึ้งขาวผึ้งหวาน
เจออีกแล้วกัน แค่ปวดเท้าแล้วละ
มันออกเรื่อยๆเนาะดอนเนาะมันบ่มันบ่สุดคืออันคืออันหวีว่ามันหมดมันก็สิหมดอยู่แต่มันยังเกิดอยู่นะ
อันนี้เปล่าวะเนี่ย
ไหนบ่บ่แม่นแนวกินลูกมันก็กินได้อยู่เป็นเห็ดชนิดหนึ่งแต่ว่ามันเราบ่เคยกินเราก็บ่กิน
คุณโงกเยอะมาก
งูกันตัวหนึ่งอ้ายไปเห็นน่ะสับลาบนี่เอามาข้ามไปยังแหละเห็นบ่นั่น
ปฏิโทบ่เห็นเนี่ยคนมันสิบ่เห็นสุดอกเด้อลุงเด้อ
มันมาตั้งแต่ลุงแล้วดอกน้อยๆกูยังเห็นเฉย
เอาเอาเอาซะมันว่าเห็นน่ะ
เอาเข้าทำไมเอาเสียวใส่ๆล่ะ
เอา
ไม่ใส่ให้ลูกก็ได้
นั่นละโงกดอกนั่นแม่นน่ะ
เขาพ่ออยู่บ่คะที่ไปมั่งเก็บเอาเด้อน่ะ
เขาใกล้ถึงมาแล้วบ่
บ่
เจ็บเท้า
ต้องใส่รองเท้าคู่ที่มันดีๆสบายๆยังบอกเลยมาเดินป่าอย่าได้ใส่อันบ่นั้นบ่ได้สบายที่สุด
เจ็บแล้ว
เต่า
มาเก็บเปียกเฮ็ดน่ะพี่พี่อยู่เห็นปะ
ที่ไหน
นั่นน่ะเพิงน้อยๆอยู่กับน้องหมาขนาดบักน้ำนี่ก็เพิงเนี่ยหัวแม่นอันไหนน่ะเล็กๆสวยอยู่
เต็มเลย
ลูกกวางกวางมากินเห็ดเด้อว้ายอีลุง
เนี่ยเห็นไหมอุ้ย
ไหนล่ะ
เอ้าคือบ่เห็นพี่แกได้ล่ะ เขาดอนโอ้นั่น
เอามาเก็บดอกนี่มาอย่าให้เก็บดอกไอ้ไอ้ก็สิเครียดอีกไอ้ให้ไอ้ใส่ดอกนี่นะไอ้บ่ได้เก็บ
กูอันอยู่ใกล้ๆมันบ่บอกนั่นได้บอกเอ้ยมันอยู่ไกลๆพุ่นโอ้ยเหี้ยนี่
เงานี้น่ะ
มันรู้ล่ะคุณน่ะ
โอ้ยแล้วมีคนเจ็บขานี่
เออขานี่เขาเก็บไปแล้วดอกนี่เขาบ่เห็นหมายถึงว่ามันหัวตะเกิด
วาย วาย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 งามบักคัก
ใช่ยังจะเอาเจ้าของมันรู้ล่ะ
เอ้าบ่ไทยของไทยไผสิ
บ่เห็นหน้า บ่เห็นหน้าเห็นตา
หกร้อยหกร้อย
ข้อยก็บ่ ข้อยก็ไทยแต่เสี่ยวข้อยอันเดียวข้อยหั้นแหล้ว
เดี๋ยว เอาน้องน้องมาดูสิ มาดูมาดูเห็ดกับป้า ให้ลุงเอาเข้า นี่
ดีใจ
สวย
ฟังนี่
ปุปุ
อุปุ
ใหญ่เท่ามือเลย
ใหญ่เท่ามือ
กูพากันเห็นหยังไทยแตะรูปอยู่หันบ่เห็นเห็น
โอเค มันยาวข่อยหนี้นะมัน
ขานี่แหละเบิ่งขานี่แหละเขาเบิ่งเด้อน่ะ
ไม่เขาตัดเอา
ไว้เขาเอา
เขาก็เอาอุ๊ยน้ำปัดกู
นัก
นักยังล่ะซ้ำนั่นน่ะ
เอาเอา เอามาใส่ในป่านี่ เอา
โอ้โห
น้อง
ซื้อๆว่าได้หลาย
โอ้บอก
โอ้เบาโซ้งรู้เรื่องนี่แม่ค่ะ
แม่บ่รู้เรื่องนะแม่บ่แม่นน้องลุงสนนะ
ไม่ใช่เจ้านี่
น้องเมนะแม่นะมื้อนี้น่ะ
เจ้านี่
ตามเห็นพญากับน้องเม
ตามึงน่ะมึงกินเงินยังตามึงน่ะตาน่ะไม่เห็นหยังไม่เป็นเหยียบตายแล้วบ่
ปาดโธ่
นกมันมีความเป็นสอนสีป้านี่นะนก
ตะปุตะปี้ไหน
รู้เหรอ
เฝ้ากันเฝ้าเด้อเฝ้า
อันนี้ไม่ใช่ตานะไม่เห็นนะไม่ขามเห็น
ตะปุตะปิ
ยางก็คือยางฉายางเร็ว
เฝ้าเฝ้าดอกนี้มาใส่คู่กันกัน
แม่นก
เอา
<laughs> เดินเอาดอกนี้มาใส่คู่กันกัน
มันโจกออกมามันก็เห็นอยู่ในนี้แหล้วอะไรวะ
เอานี่เด้
ตุปุติปิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไทยบันทอนมาเก็บเห็ดอยู่โคกเบิร์นสวิลขี่ยนต์มาจากบันทอนมาเก็บเห็ดอยู่อเมริกาเคยมีไหมโอ้ยคือฮอดอีแม่กูเด้ติตุปุติปิเอาอันนี้เอาชิมเฮียงเลยเห็ดกินอยู่น่ะ
ไปจักเอาหันมา
เห็ดนาแลน่ะโอ้ย
มีอีกอยู่บ่เดินเห็นอีกอยู่บ่เพื่อเลิศน่ะ
หุ่นฟากนั่นไอเห็นอยู่แต่ปีกายไปเบิ่งกันนี่ถามไหม
ไอเห็นอยู่เด้อฝั่งนั่นน่ะ
เห็นแต่ปีกาย
ขามไปนี่ก็ได้ตัวไหนเขารู้เขาขามไป
เอาให้แน่นั่นดอกนั่นน่ะ
ใช่เห็ดอีหยัง
เห็ดนาแล
อุ้ยเฒ่าแล้ว
มันเน่าเท่าแล้วมีอีกไหมตะปูติปิน่ะ
พูดสิปีมีอีกไหม
เอาเอามันสิ ไหน โอ้ย หลอกลุงจนได้เว้ย
หลอกลุงนะ อันนี้บูแมนอันนี้
พูดละเห็ดละโงกนะมึงได้ละเขา
ไหน
พูด ดอกบักใหญ่
ดอกเดียวน่ะเนาะงาม
สองดอกตัวหนึ่งจุ่มๆ
วะ งามน่ะสะเบิ้งสะเบิ้ง งามหลาย
โอ้สวย
สวยสวยสวยงามมาก
สวยแต่ว่าบ่กล้ากินนะเป็นยังไง
ทางท้องเครื่อง สวยมากเลย ห้อยคนปีนอยู่นะข้างหลังนะห้อยคนปีน
แต่บ่กินเสียดาย
เนาะ เห็ดละโงก
เฮ็ดหันหน้าเนี่ยบ่เห็นหน้าคน
มันก็บ่ได้เบิ่งเนาะ เห็ดละโงกพ่อแม่พี่น้อง ดอกบานกับดอกตูม กำลังเป็นไข่อยู่บ่มาพ้อนะ
ห้อยคนปีนอยู่นะ ห้อยคนห้อยคนมาปีนเห็ดหลายอยู่เดิน
เขาเจ้าบ่กินเด้เขาเจ้าก็ปีนเบิ่ง บ่แม่นเด้ลางเทื่อแม่นโตกวางมันมาซนมาซน
มันมาดมบ่
มาดม
เก็บภาพสวยๆ
เก็บสวยๆนะเพราะไอ้เอาไปเฮ็ดหน้าปกส่งมาให้เฮ็ดหน้าปก โอ้ยมันจะมีอีกบ่ เข้ามาดงใหญ่นี่เบิ่งดูโอ้เห็นอยู่นี่ เห็ดละโงกดอกหนึ่งกับดอกใหญ่นี่ อู้ เห็ดผึ้งเจอแล้วเจอแล้ว เอ้าลุงเก็บกันเด้อ บ่มีไผมาลุงก็สิเก็บกันโอ้ย มันนั่นหมดแล้วพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเน่า กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพไกลเสรี โอเค จะเสร็จ โอเค This the clip is this.